ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้ น้องกลับแล้ว ไม่ใช่อะ ก็มาสร้างของกันต่อเลยฮะ อืมอืมอืมใครยิงเรา ไม่มีใช่ไหมโอเค ต่อจาก part ที่สองกันอีกแล้วหรือ อี พี ที่สอง ก็บ้านเราก็ถึงแค่นี้เองครับ ก็ ตัดไม้กันมาเยอะมากมายเลย ตอนนี้เราก็จะมาหาเหมืองกันนะ ว่าพวกแบบว่าดันเจียนจะอยู่ตรงไหน ก็ตามทฤษฎีแล้วเขาบอกกันว่าพวกดันเจียนเนี่ย มันจะชอบอยู่ในพื้นที่โล่งๆล่างๆโล่งๆเออพูดผิดพูดใหม่ ก็ตรงนี้เอาไม่ใช่ดันเจียนเอ้ยเราเจอแล้ว อืม ตรงนี้เป็นดันเจียน แต่เดี๋ยวก็สิ้นสุด แต่ก็สามารถมาเอาของได้แล้วกัน ก็ มาขุด พวก แร่นี้ไปก่อนนะ ขุดก่อนเลย ก็อะไรประมาณนี้กันเลยนะฮะ ก็กลับไปที่บ้านของเรากันฮะ โอ้เจอวัว ขาวัวขาวัวขาวัว วัวจะวิ่งจะวิ่งเร็ว วิ่งเร็วกว่าคนที่ไง ก็เป็นอะไรประมาณนี้นะ ก็ สรุปแล้วบ้านเราอยู่ไหนหลง แต่ดีนะที่ยังมีอาหารอยู่ น่าจะประมาณทางนู้นมั้งนะ ไม่น่าใช่ทางนี้แล้วแหละ ก็เอาเนื้อไก่มากินนะ นี่ไงเจอบ้านเราแล้ว ที่หลังก็ต่อออกมาอย่างนี้เลย โคตรหิวเลยนะฮะ ตอนนี้ในเกม แล้วพอเราจะกินเสร็จแล้วก็ จะต้องไปหาดันเจียนที่ใหญ่กว่านี้ นะฮะ ต่อไปเราก็จะมาทำฟาร์มกันเลย อืม ประมาณนี้มั้ง แล้วก็เอาพวก sugar มา ปลูกอย่างนี้เลย แล้วก็ปูพื้นพื้นไป วิตายจิบหาย ดันเจียน เมื่อกี้เป็นฉากฮาเลยเด้อ จิบเปย โอ้โห อย่างนี้มันต้องมาร์คทางไว้ แต่ว่าน่ากลัวจริงเลยนะ อุดไปก่อน เราพบ dungeon ใหญ่ๆแล้วนะ ขอต่อตัวขึ้นไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวมาลงใน dungeon นี้ใหม่ แล้วก็ทำสัญลักษณ์นี้ไป จะได้รู้ นักขุดหา seed กันเลย อ้าว อันนี้ก็ไม่มีเหรอ seed พวก seed นี้ก็ต้องแบบว่าหาจากน้ำ อ้าว ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้ว เราเจอ seed แล้ว เจอ seed แล้ว ก็ไปปลูกเลย
อะไรลูก อะไร
ก็เมื่อกี้นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าเสียวๆไปเลยนะ กูว่าถ้าเกิดพูดแล้วอะก็มันเป็นอุทาหรณ์อีกอย่างหนึ่งนะ เป็นอุทาหรณ์ไปเลย นอน ก็ในซีรีส์นี้ซีซั่นนี้ก็ บอกเลยว่ากรูวิสเตอร์แน่นอน ก็ทำบันไดลงไป อืม อย่างนี้ เราขุดลงมาขุดลงมา แล้วก็ปูตรงนี้เพื่อความสง่างาม อืม อืม อย่างนี้แหละ ก็ไปหาซิกกันต่อเลยนะ ก็ตอนนี้เวลาก็อยู่ที่แปดนาทีแล้วเหรอ ก็ใกล้จะจบ part ที่สามแล้ว ก็ไปชม part ที่สี่กันได้เลย ก็ต้องการ sub เยอะๆนะฮะ เพื่อจะเหมือนคนอื่นๆเขา เอา seed seed ไม่ค่อยมีเลย เราได้มาสามอันแล้วเหรอ ปิดประตูบ้านก่อน สาม อย่างนี้สิที่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง ก็เอาทีละ ก็จะจะมาครับตัดไม้อีกอันหนึ่งกันเลย ก็ใช้อันนี้หมดก่อนเลยนะ ตัดไม้ไป เดี๋ยวก็พังแล้ว มีเวทนนต์ อะไร มีสักอย่าง ของยังอยู่แค่ เพราะดีเนาะเพลงนี้ อืมถ้าแกะทั้งหมด ก็ตัดทั้งหมดนะ ม้า อย่างนี้ต้องทำให้มันเชื่องก่อนเลย เอาเชื่องง่ายจัง งั้นมันก็ต้องอยู่ในนี้สิ เล่ลงไป อืม จะลงไปในหลุมนั่น ลงไปในหลุม ทำอีกหลุมนึงก็ได้ เอาลงไป อืม อย่างนี้แหละ อืมอย่างนี้ก็ขึ้นได้นะแหละ ก็บ้านตอนนี้ก็น่าจะสิบสองนาทีแล้วก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอะไรด้วย